มาแล้วจ้า วิจารณ์ม้าสนุกสนุกนัดวันที่ 21 มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวหนึ่งม้าชั้นห้าชุดขอ บัดดี้กลอรี่กับรุ้งแก้วคู่ม้าฟอร์มดีฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีพร้อมควรชิงกันชนะส่วนม้ารองลงไปฝนหยกกับแตงโม เที่ยวสองม้าชั้นห้าชุดกอ ไฟติ้งไอริชกับสตรองวินคู่ม้าต้นจัดฟอร์มดีระยะเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะม้ารองถัดไปซาโจ้ฟลุกพุทธิตา เที่ยวสามม้าชั้นหกวิทวิวกับเลิศมังกรคู่ม้าต้นจัดทั้งสองม้าโชว์ฝีเท้าวิ่งไว้นัดล่าสุดดีทั้งคู่โปรดพิจารณาให้ดีครับส่วนม้าดีถัดไปแซนทาลี่ฟลุกคุณลัดดา เที่ยวสี่ม้าเทศชั้นสองชุดขอเฮอริเคนกับอานุภาพคู่ม้าเทศลองมาวิ่งโชว์ฝีเท้าเอาไว้แล้วเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้าฝีเท้าดีมีโอกาสชนะถัดไปรักษาทรัพย์กับสวีททาปิด เที่ยวห้าม้าเทศชั้นสองชุดกอขอโทษครับกับมังกรโอลานคู่ม้าเทศฝีเท้าดีฟอร์มดีเช็คม้าเอาไว้พร้อมซ้อมดีเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้าดีถัดไปให้มองอินยูฮาร์ดระวังลายมังกรฟอร์มที่วิ่งเมืองนอกไม่ธรรมดา เที่ยวหกม้าเทศชั้นหนึ่งคูณเฮงเฮงยอดม้าเทศในช่วงเวลานี้เช็คฟอร์มไว้ดีซ้อมดีเหมือนเดิม สมควรจะเป็นตัวชนะส่วนม้าดีถัดไปแก้วมงคลกับกู๊ดแมนฟลุกอดัมอาร์มสตรองซ้อมเตรียมมาดี เที่ยวเจ็ดม้าชั้นเจ็ดคุณมิ้นกับมงคลปรีชาคู่ม้าฟอร์มดีได้เปรียบชั้นชุดนี้ไม่มีม้าเด่นสู้จริงจะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้าดีถัดไปคีรินฟลุกคุณชลิตาซ้อมเตรียมมาดี เที่ยวแปดม้าชั้นหนึ่งชุดขอวงเดือนกับครับนายเป็นคู่ม้าฟอร์มดีล่าสุดโชว์ไว้ดีทั้งคู่จะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้าที่มีโอกาสถัดไปโอเชียนคิงระวังซีเพร์ลม้าต้นจัดซ้อมดีอาศัยม้าน้อยตัว เที่ยวเก้าม้าชั้นหนึ่งชุดกอไวโอมิงกับอัคราเดชเป็นคู่ม้าฟอร์มดีโชว์ฝีเท้าล่าสุดวิ่งดีทั้งคู่เหมาะเป็นคู่ชิงกันชนะม้าดีถัดไปให้ดูน้องนาราดาฟลุกคุณภูกิจเคลื่อนไหวไว้ดีตลอด เที่ยวสิบม้าชั้นสามสตาร์ชามกับจันฉายคู่ม้าฟอร์มดีแต่อยู่เทรนเดียวกันเจ้าของนักสู้ทั้งคู่ฟิตซ้อมเตรียมมาดีเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้ามีโอกาสรองลงไปให้ดูนางฟ้าฟลุกลิลลี่ซ้อมดีเหมือนเดิม โชคดีมีชัยค่ะแฟนอาชาทุกท่าน